สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่องกินแลม Channel ค่ะ วันนี้กิ่งพาพี่แคท
มาอีกแล้วฉันมาหาเธออีกแล้ว ครั้งที่แล้วอ่ะก็ซื้อแผ่นไปติดผนังแล้วใช่ไหมคราวนี้อยากได้วัสดุที่มันสามารถใช้ภายนอกได้ ทนแดดทนฝนทนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อยู่กับช่องกินแลมเรามีทุกอย่างสำหรับตัวแผ่นลามิเนตและคอมแพคจะเป็นวัสดุเหมือนกับตัวแผ่นลามิเนตแต่มันจะมีความหนาและมีความแข็งแรงมากกว่า
คอมแพค ก็คือพี่ไม่ต้องเอาแผ่นไปติดไม้ถูก่ปะพี่สามารถใช้ได้เลย
ใช ไม่ต้องปิดเลย ถูกต้องแผ่นคอมแพคลามิเนตสามารถนำไปใช้งานทั้งภายในและภายนอกได้ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของการต้านเชื้อโรคได้ถึง 99.99% ด้วย
คุณสมบัติเดียวกันกับแผ่นลามิเนตที่พี่ซื้อไปครั้งที่แล้วถูกปะ
คุณสมบัติเดียวกันแต่ตัวนี้มันจะแข็งแรงกว่า
มีความหนามากกว่าใช้ภายนอกได้ด้วย สามารถเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้หรือเปล่า
เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้ไม่เพียงเท่านั้นพี่แคทยังสามารถเอาไปใช้สำหรับห้องแลบได้ด้วยนะฮะเหมาะมากเลยกับห้องวิทยาศาสตร์ ตามโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันวิจัยต่างๆ เพราะว่าแผ่นคอมแพคของแบรนด์กินแลมเนี่ยเรามีเป็น lab grade ตัว lab grade เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถทนสารเคมีได้ ทนการกัดกร่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีใบรับรองมีใบ certificate ให้ด้วย นอกจากเราจะมีแผ่นคอมแพคลามิเนต lab grade เรายังมีคอมแพคที่เป็น multi-core ด้วยพี่แคทปกติแล้วเวลาเราเห็นขอบโต๊ะเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีเดียวล้วน แต่ตัว multi-core จะเห็นลักษณะเป็นชั้นๆ คล้ายๆกับแซนด์วิชเราจะเรียกตัวนี้ว่าแซนด์วิชคอมแพค
เหมือนสอดไส้อะไรอย่างเงี้ยหรอคือพี่ไม่ต้องแบบปิดขอบแล้ว
ใช่ ใช่เลยไม่ต้องปิดขอบสวย
โชว์ไปเลย แล้ววันนี้เธอพาฉันมาทำอะไรที่นี่คะ
บอกแล้วนะคะพี่แคทตั้งแต่ตอนต้นว่าคอมแพคลามิเนตของแบรนด์กินแลมเอาไปทำได้หลายอย่างมาก ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีการเลือกใช้แผ่นคอมแพคลามิเนตของแบรนด์กินแลมเพื่อเอามาสร้างสรรค์งานสถาปัตยกรรมให้กับสถานีรถไฟฟ้า สถานีวัดมังกรให้มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เดี๋ยวกิ่งจะพาพี่แคทไปดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเค
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คือตรงนี้นะฮะที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น
คอมแพคที่เธอว่า
คอมแพคเหมือนกัน อันนี้ก็จะถูกออกแบบมาให้ลักษณะเหมือนกับคล้ายกับแบบมังกรกำลังเลื้อยอยู่พี่แคท
อ๋อ
คือจริงๆแล้วมันมีความทนทานมากถ้าเป็นงานคอมแพคที่สามารถใช้ภายนอกตัวแผ่นคอมแพคเนี่ยมันทนรอยขีดข่วน ทนน้ำทนฝน ทนแดด ทนรังสี UV ไม่เพียงเท่านั้นมันยังสามารถทนสารเคมีต่างๆได้ด้วย ซึ่งมันก็จะอยู่ใน ตระกูลของ lab grade นั่นเอง
ถ้าพี่เอาไปทำเป็นแบบที่กั้นหน้าระเบียงได้ไหม
ได้ถ้าเราอยากจะเพิ่มความเก๋ให้กับคอนโดของเราอย่างเงี้ยสามารถทำเป็นรั้วแล้วก็เอาไป
ถูก
die-cut ลายต่างๆ ได้ อันนี้ถือว่าเก๋มาก
เอาตัดเป็นลายได้ด้วย
ใช่สามารถสั่งโรงงานของเราเนี่ยให้ทำเป็นลวดลายต่างๆ ได้ด้วย จะบอกว่าคอมแพคกันกระสุนได้ด้วยนะพี่แคท
มาก กันกระสุนเหรอ
เออจริง อันนี้ผ่านการทดสอบแล้ว
คืออะไร
แต่อันนี้จะต้องสั่งทำพิเศษ แต่ Greenlam ของเราก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้ให้กับคุณผู้ชมได้เลือกนะฮะว่าแบบสำหรับใครที่ต้องการผนังบ้านแบบ safety มากๆอย่างเงี้ยสามารถสั่งทำคอมแพคกับเราแบบเกรดกันกระสุนได้เลย มีแฟนยัง
เขามองแกด้วย
อะไรนะ
เขามองแกด้วย
ก็คนมันสวยอะ
พบสาวสวยที่วัดมังกรละหนึ่ง
จริงๆ
แล้วพอแกสบตาเขาเขาก็รีบเดินหนีแกลงไปเลยอ่ะวิ่งเลยอ่ะ
ไม่จริงมันนั่นคือบันไดเลื่อย
บันไดเลื่อยบันไดเลื่อย
มันบันไดเลื่อยบันไดเลื่อน แล้ววันนี้นะคะกิ่งก็จะพาพี่แคทไปดูอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการเลือกใช้แผ่นคอมแพคลามิเนตของแบรนด์ Greenlam ที่เอามาใช้ในการตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ไหนกันติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ พี่แคทตอนนี้ที่เราเดินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ ซึ่งสถานีที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีแพร่กษานะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานีค่ะพี่แคทที่มีการเลือกใช้แผ่นคอมแพคลามิเนตของแบรนด์ Greenlam ค่ะ สังเกตได้จากที่อยู่ด้านข้างนะคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวคอมแพคลามิเนตสามารถจับดูได้นะคะ อันนี้มันจะมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะพี่แคท นะคะ ดูได้นะคะ ซึ่งอันนี้จะมีให้เลือกหลากหลายสีมากเลยค่ะพี่แคทไม่ว่าจะเป็นลายไม้หรือว่าเป็นสีพื้น
ที่สามารถเลือกจากในแคตตาล็อกได้เลยไหม
ได้เลย
แล้วก็เอามาทำเป็นคอมแพคแบบนี้ได้เลย
ใช่ใช่สามารถเลือกได้จากแคตตาล็อกของแบรนด์ Greenlam ได้เลยค่ะพี่แคทจากนั้นเราก็จะไปสั่งผลิตทำเป็นคอมแพคแบบนี้นะคะแล้วเราจะมีความหนาให้เลือกตั้งแต่2ถึง30 มิลเลยทีเดียวค่ะพี่แคท
อ๋อ
สามารถทำได้หลายอย่างเลย เนื่องจากว่าด้วยคุณสมบัติของเขาที่ต้านเชื้อโรค ทนต่อการขูดขีดแล้วก็สีนี้ยังรับประกันให้ถึง 10 ปีด้วยค่ะพี่แคท
10 ปี
ใช่แล้ว อันนี้คือ
แต่สีเขาก็ไม่ค่อยลอกไม่จางเลยนะขนาดนี้โดนแดด
ไม่จางไม่ซีดเลยแล้วคอมแพคยังมาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้ในการทำ top ครัวก็ได้ ห้องครัวที่คอนโดพี่แคทก็ยังทำได้นะคะ ใช่ ยังมีอีกหลายจุดที่คอนโดพี่แคทยังไม่ได้ทำอยู่
ใช่ต้องมีเปลี่ยนอีกหลายจุดเลยการสั่งซื้อนี่สั่งซื้อได้ที่ช่องทางเดิมเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่เลยค่ะพี่แคทสำหรับการสั่งซื้อแผ่นคอมแพคลามิเนตของแบรนด์ Greenlam สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ง่ายๆ เช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็น Line OA Facebook นะคะ หรือสามารถโทรสั่งซื้อโดยตรงกับฝ่ายขายของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะพี่แคทสำหรับท่านใดนะคะ ยังนึกภาพไม่ออกว่าจะเอาแผ่นคอมแพคลามิเนตของแบรนด์ Greenlam นั้นไปทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรูปภาพ reference แสดงไว้ให้ดูนะคะเผื่อจะได้เป็นไอเดียในการนำไปตกแต่ง แล้วก็ใช้ในการผลิตได้
ใช่ สำหรับวันนี้นะคะแคทและน้องกิ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง Greenlam Channel Thailand กันด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมติดตาม EP หน้านะคะ บ๊ายบาย